สวัสดีครับ ผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนนะครับ จากเพจดวงD นะครับ และสามารถติดตามผมและเพจดวงD ได้ในชุดทุกช่องทางนะครับ ที่บนหน้าจอตรงนี้นะครับ และเราจะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับ ในการพยากรณ์ในเดือนพฤษภานี้นะครับ ในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า นะครับพฤษภาถึงวันที่ สิบห้า พฤษภานะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวัน อาทิตย์กันเลยครับ เรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ ในเรื่องของการงานได้ไพ่ The Lover นะครับ The Lover ในคำทำนายของทางการงานแปลว่าได้ทำในสิ่งที่รักหาตัวเองเจอและมีความสุขถูกโฉลกกับอาชีพการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักลงทุนนะครับ การเปลี่ยนแปลงงานในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา และทำในสิ่งที่มีความสุขนะครับ และธุรกิจการลงทุนนะครับ ในความสุขของธุรกิจทั่วไปมาฮะนะฮะไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออนไลน์การค้งการค้าจะปังปุริเย่แน่นอนครับ และมีความสุขกับการทำธุรกิจกับคนรักคู่รักคนในครอบครัว เจ้านายที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีและลูกค้าที่ดีครับ ในเรื่องของการเงินครับ มีความสุขกับการเก็บเงินใช้เงิน และบริหารการจัดการการแก้ไขปัญหาทางการเงินทั้งหมดสิ้นนับอย่างพึงพอใจครับ ในเรื่องของความรักนะครับ เขาบอกว่าคนที่โสดไม่เคยมีแฟนไม่มีเคยมีคู่รัก หรือคนที่อกหักรักคุดเลิกลาหย่าร้างกำลังมีความสัมพันธ์ทางความรักที่ลึกซึ้ง และมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตครับ เพราะฉะนั้นไพ่ The Lover ใช้สำหรับคนโสดนะครับคำว่าโสดก็คือโสดแบบไม่มีแฟน โสดแบบเลิกลาหย่าร้าง โสดแบบ มีความรู้สึกว่าฉันรักตัวเองและฉันจะมีความรักที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นในคำพยากรณ์ของคนวันนี้กำลังจะปังปุริเย่ในเรื่องของการงานที่รัก การเงินที่มีความสุขและความรักที่สุขสมหวังความรักที่สุขสมหวังครับ ต่อด้วยวันอังคารกันเลยนะครับสำหรับ คนที่ได้ไพ่ The Death ครับโอเคครับ The Death ในเรื่องของทางการงานนะครับ ในความหมายของคำทำนายเขาบอกว่าใครก็ตามอยู่ในสถานการณ์ที่ว่างงานตกงานลาออกจากงาน ถูกไล่ออกจากงาน แปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นจุดต่ำสุดของโชคชะตา และได้ค้นหา ตัวเองในวิกฤตเป็นโอกาส และในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ The Death ปกติแปลว่าวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ หรือวิทยาศาสตร์ทางเคมี และวิทยาศาสตร์ทางการกีฬา หรือเกี่ยวข้องนะครับกับอะไรที่เกี่ยวกับข้าราชการทหารตำรวจ เพราะฉะนั้นในช่วงของการว่างงานเปลี่ยนงานเราจากงานและ ความหวังของคนวันนี้ก็อาจจะหมายถึงได้ทำงานสายข้าราชการ หรือ The Death แปลว่า commission นะครับแปลว่าเซลล์นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในอาชีพเซลล์จะดีที่สุดไพ่ใบนี้คือการเปลี่ยนแปลงจุดต่ำสุดไปสู่จุดสูงสุดของโชคชะตานะครับการงานของคนวันนี้ที่ถูกโฉลกในอาชีพคือข้าราชการนะครับทั้งหมดไม่ว่าทหารตำรวจแพทย์พยาบาลและอาจารย์นะครับโดยภาพรวมคืออาชีพเซลล์การค้าการขายทั่วไปส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับของกินนะครับฮะนี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคนวันนี้นะครับในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับ ปัญหาภาระหนี้สินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถหรืออะไรก็ตามที่เป็น ในระบบนอกระบบนะครับ ถ้ามันมีเรื่องของการแบกภาระเยอะต้อง ต้องปรับโครงสร้างนะครับเจรจากับเจ้าหนี้นะครับและในขณะเดียวกันที่ลักษณะของคนวันนี้คุณเป็นเจ้าหนี้คุณก็ต้อง เขาเรียกว่าคุยกันจับมือคุยกันในเรื่องของการปรับโครงสร้างทางการเงินจะดีขึ้นครับเพราะฉะนั้น ปัญหาสองเรื่องวันนี้คือหนึ่งวิกฤตเป็นโอกาสจากปัญหาการงานสองวิกฤตของทางการเงินที่มีหนี้สินในระบบนอกระบบผ่อนบ้านผ่อนรถต้องมีการเจรจาทั้งสองฝั่งไม่ว่าเจ้าหนี้และลูกหนี้ก็จะรู้สึกผ่านไปได้อย่างราบรื่นส่วนในเรื่องของความรักนะครับ The Death เป็นไพ่ที่อยู่ในโชคชะตาที่คำว่าเลิกลาหย่าร้างมาแล้วนะครับหมายถึงว่าอาจจะได้คู่ที่เลิกลาหย่าร้างมาแล้วนะครับหรือมีพันธะนะครับนี่ที่หนึ่งอันที่สองต่างฝ่ายต่างเลิกลากันแล้วมาเจอกันนะครับอันที่สามเพิ่งมีเหตุการณ์ที่สูญเสียความรักและผิดหวังไม่ว่าจะเป็นจากเป็นและจากตายนะครับแต่ลักษณะของ The Death ถ้าอยู่ในลักษณะของเนื้อคู่ในอาชีพส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอาชีพเนื้อคู่ที่เป็นหมอวิศวกรนักกฎหมายนักบัญชีนะครับและอาชีพพื้นฐานทั่วไปในการเป็นเจ้าของธุรกิจด้านอาหารของกินนะครับนี่คือสำหรับคนวันนี้นะครับหรือคนวันอังคารนะครับฟันธงครับ สำหรับคนวันพุธนะครับ <coughs> คนวันพุธนะครับได้ไพ่ Strength นะครับ Strength ในคำพยากรณ์เนี่ยหมายถึง ความแข็งแกร่งในโชคชะตาทางการงานการเงินและความรักเพราะฉะนั้น Strength Strength ความแข็งแกร่งของคำทำนายในโชคชะตาคืออะไร คือหนึ่งมากด้วยประสบการณ์ และสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เร็ว ทำให้เกิดความสำเร็จในโชคชะตาของทางการงานการลงทุนวิชาชีพอาชีพอิสระ และมีความหมายของคำว่า Infinity แปลว่าเติบโตไม่มีที่สิ้นสุด ราชินีปราบสิงโตคืออำนาจและวาสนาของโชคชะตาทางการงานนะครับเมื่อมีความรุ่งเรืองทางการงานการลงทุนหรือวิชาชีพต่างๆก็หมายถึงผลประโยชน์และรายได้มหาศาลที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยประสบความสำเร็จและคนวันนี้นะครับสำหรับคนวันนี้คนวันพุธ เขาบอกว่าดวงชะตากำลัง lucky in game lucky love ทั้งมีโชคนะครับทั้งมีงานทั้งมีเงินและรวมถึงทั้งมีความรักและความรักกำลังจะเดิมเนินการนะครับในเรื่องของความสุขของโชคชะตาที่มาผสมผสานการเสริมดวงทางด้านการงานและการเงินหรือทำอะไรร่วมกันจะประสบความสำเร็จนับหรือการเกื้อหนุนกันการให้เกียรติกันการไว้วางใจซึ่งกันและกันเพราะคนวันนี้กำลังอยู่ในช่วงฮอตของทางการงานการเงิน ความรักและบ่งบอกถึง โชคลาภดีๆที่จะเกิดขึ้นในงานนะครับในการเสี่ยงโชคในความสุขของโชคชะตาครับ ต่อไปเรามาดูคนวันพฤหัสเลยนะครับในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักครับคนวันพฤหัสได้ไพ่คลิงถือคทานะครับคิงถือคทาในคำพยากรณ์ส่วนใหญ่แล้วนะครับมักหมายถึงความสำเร็จในเรื่องของทั้งการงานการลงทุน การทำธุรกิจ การเก็งกำไร แล้วก็เกี่ยวข้องกับการศึกษาและการต่างประเทศ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไพ่ต้องใช้คำว่า ประสบความสำเร็จและ perfect นะ King of Wands หมายถึงการเป็นเจ้านายที่ดี การเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีนะครับการ เป็น ซี อี โอ ที่ดี และการเป็นนักบริหารที่ดี และหมายถึงการเป็นกุนซือและเป็นนักปราชญ์ที่ดี เพราะฉะนั้นโชคของทางการงานนะครับ โชคของทางการงานของคนวันพฤหัสนะครับ ถือว่าอยู่ในช่วงที่รุ่งเรือง กำลังแจ้งเกิด และส่วนใหญ่แล้วมักจะประสบความสำเร็จในอาชีพที่เกี่ยวกับการตลาด เกี่ยวกับการเป็นที่ปรึกษาและการ service และบริการต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสจะมีความโดดเด่นรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในเรื่องของการงานครับ ในขณะเดียวกันการเงินก็จะมีเรื่องของความร่ำซำ ร่ำรวยเกิดจากสติปัญญาความสามารถและความขยันความอดทนอดกลั้นและความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาให้เกียรติตัวเองและให้เกียรติลูกค้าจึงทำให้ก่อเกิดทางการเงินนะครับที่มีแต่เข้ามีแต่รายจ่ายที่เยอะแต่ก็สามารถหารายได้ที่มากกว่ารายจ่ายนี่คือความโชคดีและกำลังมีการปรับโครงสร้างทางการเงินของตัวเองด้วยครับ ทำให้เกิดการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่มีความสุขเรื่องของความรักแปลว่ามีโชคชะตาที่มีความรักเป็นอุปถัมภ์ก็คือเจอแต่คนดีๆไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบของเพื่อนเจ้านายลูกน้องลูกค้าคู่รักคู่ครองแต่การมีข่าวดีในความรักคือสุดยอดสุดเพราะความรักเป็นอุปถัมภ์ทำให้เกิดความสุขของโชคชะตาทั้งสามเรื่องทั้งการงานการเงินความรัก อย่างมีความสุขอิ่มเอิบใจฟันธงต่อคนวันศุกร์กันเลยนะครับ <coughs> คนวันศุกร์ได้ไพ่ ควีนถือดาบนั่งบัลลังก์นะครับควีนถือดาบนั่งบัลลังก์นะครับในคำพยากรณ์นะครับในเรื่องของการงานนะครับเขาบอกว่าขี่หลังเสือแล้วลงไม่ได้ก็แปลว่าอะไรแปลว่าต้องไปต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนงานใหม่ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่อยู่ต่อและไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนับและไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการชนะอุปสรรคต่างๆในเรื่องของการเปลี่ยนงานโปรโมทงานและลงทุนทางธุรกิจควีนถือดาบนั่งบัลลังก์ส่วนใหญ่แล้วนะจะอยู่ในสายอาชีพและวิชาชีพประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมอวิศวกรนักกฎหมายนักบัญชี จัดซื้อนะครับรวมถึง ผู้พิพากษาทนายความและกลุ่มข้าราชการต่างๆจะโอเคโดยภาพรวมก็คือ อุปสรรคต่างๆไม่สามารถ ที่จะ ทำอะไรกับคนวันนี้ได้นะครับคือคนวันศุกร์นะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะครับส่วนในเรื่องของการเงินควีนถือดาบนะครับมักหมายถึงการแก้ไขปัญหาโครงสร้างทางการเงินของคนอื่นของตัวเองของคนในครอบครัวทำให้ หนี้เป็นศูนย์นะครับทำให้เกิดการเริ่มต้นในเรื่องของการใช้จ่ายเงินบริหารเงินใหม่อย่างมีความสุขอย่างพอเพียงเขาเรียกว่าหนี้สินนะทั้งในระบบนอกระบบทั้งคนในครอบครัวทั้งอะไรต่างๆเนี่ยที่ตะลุงตุงนางเนี่ย ราบรื่น อย่างมีความสุขโดยชัยชนะของ ระเบียบกฎวินัยของตัวเองด้านการเงินครับส่วนในเรื่องของความรัก อะไรที่สูญเสียผิดหวังเลิกลาหย่าร้างละหองละแหงอดทนเท่านั้นครับถึงจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้และสมหวังในความรัก แต่คุณเป็นผู้กำหนดโชคชะตาในเรื่องของความรัก ควีนถือดาบส่วนใหญ่มักหมายถึงการสูญเสียและผิดหวังความรักไม่ว่าจะจากเป็นจากตายการเลิกลาสูญเสียและผิดหวังแต่ในที่สุดการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตคือรักตัวเองรักครอบครัวรักความอิสระและรักความสุขเพราะฉะนั้นคุณเป็นผู้กำหนดปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คลี่คลายทั้งการงานการเงินความรักครับต่อไปเรามาดูคนวันเสาร์กันเลยนะครับในเรื่องการงานการเงินความรักนะครับเราดูในลักษณะของคำทำนายต่อจากนี้ไปนะครับได้ไพ่ แปดถ้วย ไพ่แปดถ้วยนะครับในคำพยากรณ์ที่เกี่ยวกับการงานส่วนใหญ่แล้วนะครับ ในตำแหน่งแปดถ้วยหมายถึงอุปสรรค แต่เป็นอุปสรรคระยะสั้นส่วนใหญ่แปลว่าหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วแก้ไขได้แล้ว สองปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นและกำลังจะแก้ไขได้อย่างราบรื่นสามปัญหาที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ป้องกันและแก้ไขได้ครับเพราะในลักษณะของการงานหมายถึงอุปสรรคที่จะต้องเจอและแก้ไขได้อย่างราบรื่นในช่วงระยะเวลาสั้นๆส่วนใหญ่แปดถ้วยในอุปสรรคทางการงานมักจะหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ้านายไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกน้องและลูกค้าเป็นเรื่องของความรู้สึกที่จะต้องเคลียร์กันเข้าใจกันจับมือกันนะความหมายของอุปสรรคของคนวันเสาร์หรือคนวันนี้ก็คือความสามัคคีและการทำงานเป็นทีมนะครับส่วนไพ่แปดถ้วยโดยภาพรวมถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของบริการก็แปลว่าอยู่ในอาชีพที่ปรึกษานะครับอยู่ในอาชีพในเรื่องของธุรกิจ service และอยู่ในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ marketing หรือการตลาดหรือฝ่ายขายนะครับนี่คือคนวันนี้นะครับส่วนในเรื่องของการเงินแปลว่า กำลังแก้ไขปัญหาทางการเงินให้กับ คนในครอบครัวกำลังแก้ไขปัญหาในเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถและในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับต้องมีการ เจรจาหนี้สิน คนที่เป็นเจ้าหนี้จะมีการเจรจาหนี้สินและมันก็หมายถึงการเงินที่เป็นอุปสรรคระยะสั้นก็จะได้เงินคืนแต่อาจจะเป็น จ่ายก้อนเดียวและมีส่วนลดหรือเป็นเบี้ยหัวแตกผ่อนจ่ายนะครับในขณะเดียวลูกหนี้ก็สามารถเจรจาในเรื่องของปัญหาทางการเงินได้แปลว่าเจอกันคนละครึ่งทางและราบรื่นนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาทางการเงินมีปัญหาแค่หนี้สินที่จะเคลียร์ได้อย่างราบรื่นและเริ่มต้นในการทำมาหากินอย่างมีความสุขเพราะว่าหนี้สินเป็นสิ่งที่กวนใจ นะครับเป็นอุปสรรคที่ทำให้จะเริ่มต้นความก้าวหน้าด้านธุรกิจการลงทุนลำบากการงานลำบากนะครับอันนี้คือความโชคดีของ คนวันนี้นะครับในเรื่องของความรักแปดถ้วยเป็นถูกเขียนในเรื่องอาถรรพ์แห่งรักอะไรที่อยู่ไกลกันจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันเช่นมีเหตุที่สามีภรรยาต้องทำงานไกลกันเพื่ออนาคตจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแต่อะไรที่อยู่ด้วยกันแล้วมีเหตุต้องไปเพื่ออนาคตให้เกิดความมั่นคงก็จะต้องใช้เหตุผลในการพิจารณาตัดสินใจนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่าง อยู่ในคอนเซปต์ของโชคชะตาว่าอุปสรรคระยะสั้นทั้งงานทั้งเงินและความรักครับเรามาต่อคนวันอาทิตย์กันเลยนะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับโอเคคนวันอาทิตย์ได้ไพ่นะครับ สิบถ้วย สิบถ้วยเป็นไพ่ที่สมบูรณ์และ perfect ในโชคชะตาคือหนึ่ง สามสังคมของความสำเร็จ perfect คือสังคมที่หนึ่ง ครอบครัวก็คือพ่อแม่พี่น้องถ้ามีธุรกิจในครอบครัวจะโดดเด่นรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำซำมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวยตลอดทั้งปีมีแต่ความโชคดีเงินทองนะครับ สังคมที่สองก็คือสังคมของคู่ชีวิตคู่รักที่ส่งเสริมกันในเรื่องของการงานและธุรกิจการลงทุนนะครับสังคมที่สามคือสังคมการทำงานประจำการเป็นลูกจ้างที่เจ้านายดีเพื่อนร่วมงานดีและลูกค้าดีจริงๆเพิ่มสังคมที่สี่คือการเป็นเจ้าของธุรกิจในโลกของออนไลน์เป็นสังคมเหมือนเรามีครอบครัวใหม่ในทางเทคโนโลยีเกี่ยวกับลูกค้านะครับนี่คือความโชคดีนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความโชคดีของทางการงานก็คือสามประเด็นหลักๆนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเมื่อมีความโชคดีแล้วก็บ่งบอกถึงอะไร การเงินนะครับที่อยู่ในตำแหน่งสถานะของคำว่าสภาพคล่องทางการเงินการเงินไม่ขาดมือมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ความหมายใหม่มีโอกาสเป็นเศรษฐีน้อยมีโอกาสเป็นเศรษฐีนีด้วยความขยันหมั่นเพียรอดทนซื่อสัตย์ความกตัญญูเป็น บ่อเกิดของโชคลาภทางการเงิน และสิ่งสำคัญนะครับทั้งการงานการเงินมีสิ่งที่เกี่ยวกับโชคชะตาเป็นสิ่งมงคลก็คือพญานาค นะครับเกี่ยวกับพญานาคให้โชคให้ลาภทางการงานและการเงินนะครับหรือคำว่าบรรพบุรุษปกปักรักษาลงมาให้โชคให้ลาภนะครับเรื่องของความรักสิบถ้วยหมายถึงคู่ครองคู่แท้คู่ชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า คนเริ่มต้นนะครับที่จะโสดก็คือคนเลิกลาหย่าร้างจะมีคู่อีกครั้งหนึ่งที่สมบูรณ์คนที่โสดไม่เคยมีคู่ไม่มีความรักไม่เคยมีแฟนเลยจะเริ่มต้นการเจอเนื้อคู่แท้และสุขสมหวังนะตามความปรารถนาได้ดั่งใจนะครับคนที่มีปัญหาครอบครัวหรือความรักระหองระแหงเลิกลากันการปรับความเข้าใจกันจะดีขึ้นนะครับนี่คือลักษณะของความรักแต่สำหรับคนที่ใช้ชีวิตสมบูรณ์แล้ว ยังไม่ perfect นะครับความ perfect การรอคอยบุตรบริวารที่เป็นอภิชาติบุตรจะเกิดขึ้นครับนะโดยภาครวมในเรื่องของความรักจะมีข่าวมงคลและข่าวดีอย่างแน่นอนครับฟันธงเพราะฉะนั้น คนวันอาทิตย์เป็นคนที่ต้องใช้คำว่าดวงชะตาสมบูรณ์ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักแปลว่าบุญเก่ากรรมเก่าโชควาสนาทำมาเยอะก็ขอให้ นะครับทำบุญต่อไปแต่สิ่งสำคัญก็ขอให้อยู่ในศีลในธรรมนะครับขอให้อยู่ในลักษณะในเรื่องของขยันอดทนกตัญญูซื่อสัตย์นี่คือสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ปกปักรักษาโชคชะตาเรานะครับและพบกับหมอแอ้เดอะเมจิกแมนนะครับกับโปรโมชั่นดีๆนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้า สามคำถามนะครับและเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับสิบห้านาทีทางโทรศัพท์นะครับอย่าลืมนะ inbox มาในเพจดวงD ได้เลยครับสวัสดีครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ